สวัสดีสวัสดีครับทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู ไปดูผลงานการเดินตลาดพระเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์กันครับ อันนี้เป็นพระพระปิดตาองค์นี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ คือของคลิปที่ที่แล้วนะ ก็คือ เอ่อ พระปิดตาองค์เนี้ยได้มาจากการเดินตลาดพระขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับ ตลาดนัดพระเครื่อง บิ๊กซีนวนครนะ พระที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ เฮอเฮอนะขออนุญาตเฮอได้มาองค์แรกคือครับ อยากโชว์ <laughs> ก็คือ อยากได้มานานแล้วครับ แต่ไม่เคยได้เลยนะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่นะคืออยากได้มานานแล้วเนาะแต่ด้วยที่ว่า เล่นพระปิดตาแร่บางไผ่ไม่เป็นนะครับ ก็คือเล่นไม่เป็นนะครับ หลังจากได้ลูกอมมาก็เอาลูกอมเป็นหลักนะครับ เอาลูกอมเป็น เป็นครูนะครับ ดูเนื้อ ดูเนื้อหาดู คาบเบ้าดูอะไรแบบนี้ครับ ก็ ส่งผลให้ได้พระองค์นี้มาเนาะ ก็คือได้ลูกอมมาก่อนนะ ส่งผลให้ได้พระองค์นี้มาเนาะ ครับผม ประวัติคร่าวๆหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนี่ท่านเกิดประมาณปี สองพันสามร้อย ห้าสิบห้านะ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า เนาะ แล้วก็มามรณภาพปี เอ่อ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็มีอายุ แปดสิบ กว่าปีเนาะ สำหรับพระหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ หลัก เอ่อ สำหรับพิมพ์พระหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนี่เห็นบอกว่าเห็นดูในประวัติเขาบอกว่ามีประมาณอยู่เจ็ดพิมพ์นะครับ ผมต้องใช้คำว่าประมาณนะครับ เพราะว่าสมัยก่อน สมัยก่อนการสร้างพระเนี่ยไม่มีการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ฉะนั้นข้อมูลที่เราเราท่านท่านเห็นกันทุกวันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ นักค้นคว้านักสะสมพระหรือเซียนพระยุคเก่า ได้สืบค้นค้นหาเสาะแสวงหาข้อมูลที่อยู่กระจัดกระจายทั่วๆไปนะครับ ตามคำบอกเล่าบ้างตามประวัติ ที่วัดบ้างอะไรเงี้ยมารวบรวมให้เราเราท่านท่านได้อ่านกันนะครับ ผมถึงใช้คำว่าประมาณ เจ็ดพิมพ์นะครับ เจ็ดพิมพ์เนาะ เอ่อ พิมพ์แรกก็คือ พิมพ์เสียมตัดนะ พิมพ์เสียมตัด พิมพ์หมวกแก๊ป พิมพ์ เอ่อ พิมพ์หัวโต พิมพ์สองหน้า พิมพ์สามหน้า พิมพ์ฐานสูง และอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์อะไรไม่แน่ใจเนาะ <laughs> อ๋อ พิมพ์หัวเงาะครับ พิมพ์เสียนเงาะนะ พิมพ์เสียนเงาะนะ ก็จะประมาณนี้ ก็คือมีเจ็ดพิมพ์นะ ที่ลงการ ได้ ได้รวบรวม เก็บข้อมูลกันเอาไว้นะ ก็คือมีเจ็ดพิมพ์นะ แต่ผมก็ใช้คำว่าประมาณนะครับ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีไม่มีการจดบันทึกเอาไว้เนาะ หลวงพ่อท่านก็สร้างมา สร้างมาก็แจกไป สร้างมาก็แจกไปอย่างเดียว ไม่ได้ ไม่ได้บันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ครับผม พระปิดตาองค์อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระปิดตาหลวงแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ เอ่อ เป็นพิมพ์หมวกแก๊ปนะครับ เป็นพรมพิมพ์หมวกแก๊ปเนาะ พิมพ์หมวกแก๊ปดูยังไงดูข้างบนเหมือน เหมือนพระใส่หมวกไว้ตรงนี้ แต่ แต่ แต่จริงๆแล้วไม่ ไม่ใช่หมวกนะครับ ไม่ใช่หมวก เขาจะเป็น ขึงเส้นเทียนมาวน วนเป็น วนเป็นยันนะครับ คล้ายๆเป็นอุณาโลมไว้ข้างบนนี้เนาะ จริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่หมวกนะ จริงๆแล้วเขาขึงเส้นเทียนมาวนเป็นคล้ายๆเป็นอุณาโลมไว้ข้างบนนะ สำหรับพิมพ์หมวกแก๊ปเนาะ ครับ พระปิดตาแร่บางไผ่นี่ก็เป็นพระปิดตาชนิดแบบ ปั้นลอยองค์นะครับ ปั้นลอยองค์ การจะดูพระ ปิดตาชนิดนี้ก็ดูก็ใช้ตำราเดียวกับพระปิดตา พิมพ์ปั้นลอยองค์ทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นหลวงปู่ทับวัดหนัง เออหลวงปู่ทับวัดทองนะขอโทษนะ หลวงปู่ทับวัดทอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เออต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ มีเสียงเข้ามาเป็นเป็นรถขนขยะนะ มาทำอึ้งอึ้งอยู่หน้าบ้านนะอีกอยู่ทั้งวันก็ไม่มา มาพามาตอนที่ทำคลิป <laughs> เออ ก็มาได้จังหวะพอดีเนาะ อืม แล้วก็ยังไม่ไปด้วยนะครับยังอึ้งอึ้งอึ้งอยู่นี่จะไปก็ไม่ไปนะ อ่า ครับผม ครับผมวิธีการดู พระปิดตาแร่บางไผ่นี้ก็เป็นวิธีการดูแบบ พระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นหลวงปู่ทับวัดทอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ แต่ แต่พระปิดตาแร่บางไผ่นี่จะดูดูดูเนื้อหาแต่ดูดูเนื้อหาแตกต่างจากเอา วัดวัดหนังนะครับ วัดหนังหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนาะเพราะพระพระพระปิดตาแร่บางไผ่เนี่ยโซนเนื้อเขาไม่มีมาตรฐานนะโซนเนื้อเขามาตรไม่มีมาตรฐานก็คือการผสมโลหะ หลายหลายชนิด ผมพิจารณาแล้วว่าเป็นการผสมโลหะหลายๆชนิดเข้าด้วยกันนะ อย่างเช่นแร่เหล็กนะครับ แร่เหล็กก็มี แร่ดีบุกก็มีทองแดงก็มีเงินก็มีนะครับ ซึ่ง แต่ละองค์ของพระปิดตา แร่บางไผ่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแค่คล้ายๆกันเฉยๆเนาะจะไม่เหมือนกันเนาะ พระปิดตาและบางไผ่ ฉะนั้นเพราะว่ามีโลหะหลายๆชนิดผสมลงไปด้วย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 กันนะนะผสมลงไปหลอมหลอมด้วยกันนะครับแตกต่างจากวัดหนังครับ พระปิดตาวัดหนังนี้ก็จะเป็นโซนมาตรฐานเลยเนาะ เป็นโซนมาตรฐานเลย โซนโซนเนื้อเขาจะเป็นมาตรฐานเลยเนาะ รายละเอียดปลีกย่อยก็คือ พระปิดตาวัดหนังเนี่ย ก็คือจะมีกรรมกรรมวิธีที่มีความละเอียดและซับซ้อนมากกว่าใช้อุณหภูมิใช้ไฟที่สูงกว่านะครับ พระถึงได้ออกมาสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่สำหรับพระปิดตา แร่บางไผ่กับพระปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองเนี่ย ผมคาดว่า การใช้ไฟของสองวัดเนี่ย ไม่ไม่ถึงไม่ถึงจุดที่ทำทำให้พระ เนื้อเนื้อพระมีความ มีความร้อนสูงนะครับ จึงทำให้พระ พระออกมาที่เป็นโซนที่ว่า โลหะจะ หลอมเหลว รวมกันไม่ค่อยสนิทนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับพระ หลวงปู่ทับวัดทองซึ่งสองวัดนี้ก็แตกต่างจาก พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะสองวัดนี้เป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนสองวัดพระ พระวัดทองกับ วัดโมลีเนี่ยเป็นพระชนบทนะเป็นพระชนบทนะแตกต่างจากจากวัดหนังนะแตกต่างจากวัดหนังวัดหนังก็คือพระในเมืองนะแล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แม้กระทั่ง พระเจ้าแผ่นดินก็มา นมัสการท่านนะสำหรับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนาะแตกต่างจากหลวงปู่ทับวัดทองกับ หลวงหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะ พระสองหลวงปู่ทับก็ กับหลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านเป็นเป็นพระ เป็นพระชนบทนะสมัยก่อนแถวนั้นก็เป็นชนบทแถวจังหวัดนนทบุรีแถวจัง แถววัดทองนะวัดทองก็ดูเป็นชนบท ออกนอกออกนอกเมืองไปไกลอยู่นะ สำหรับวัดทองนะ ครับผมวิธีการจดจำก็เหมือนกับ พระปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองกับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็คือดูหุ่นเทียนนะครับดูหุ่นเทียน อันดับแรกเลยดูหุ่นเทียนเนาะ ดูหุ่นเทียนอ่าดูหุ่นเทียนแล้วก็ ศึกษาหุ่นเทียนเสร็จปุ๊บก็มา ดูการขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันนะครับ ดูแบบเดียวกันเลยครับดูแบบเดียวกันเลยเนาะ การขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันเนี่ยดูแบบเดียวกันเลย เส้นเทียนนั้นก็ต้องมีความกลมกลึงนะครับแต่แตกต่างกันที่ว่าพระปิดตา แร่บางไผ่เนี่ยเขาจะเขาเขาจะกดเส้นเทียนให้ไปแนบกับองค์พระมากไปหน่อยนะครับทำให้บางทีก็ทำให้ เส้นยันหรือเส้นเทียนเอาไปแปะเนี่ยจะบี้บี้เนี่ยนะฮะจะบี้บี้นะ คือเป็นการกดกดเส้นเทียนเข้าไปแนบกับองค์พระนะ ครับผม อันดับแรกอันดับสองก็คือดูแบบแบบ เอ่อ พระปิดตาปั้นลอยองค์ทั่วๆไปนะครับดูหุ่นเทียนนะดูเส้นยันนะดูเส้นยันเส้นยันมันต้องมีความกลมกลึงนะแล้วก็ พระปิดตาแร่งบางบางไผ่ไม่มีคีบนะเหมือนกันเลยดูดูแบบเดียวกันในใช้ตำราการดูแบบเดียวกันเลยนะ สำหรับคาบกู่นะครับคาบกู่คาบเบ้าเออไม่ใช่คาบกู่ขอโทษนะครับคาบเบ้านะครับคาบเบ้า สมัยนั้น สมัยเอ่อ สมัยนั้นก็จะมี คาบเบ้าจะเหมือนเหมือนกันเลยเนาะสำหรับพระปิดตาและบางไผ่หลวงปู่ทับวัดทองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย คาดว่าเขาใช้วัสดุหุ้มหุ้มหุ่นเทียนน่ะ คาดว่าเขาใช้วัสดุหุ้มหุ่นเทียนชนิดเดียวกันนะชนิดเดียวกันเนาะ เออเห็นสมัยก่อนเขาบอกว่าเอา เอาขี้วัวเอาขี้วัวผสม ผสมดินหรือไงนะครับเอาขี้วัวผสมดินแล้วก็มาพอกมาพอกหุ่นเทียนเนาะ ค่อยค่อยค่อยเทเทโลหะใส่เข้าไปนะ ก็จะประมาณนั้นนะนะ คาบคาบเบ้าจะเหมือนกันนะจะมีมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับคาบเบ้าเนาะ ครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้ย้ำอีกทีนึงสำหรับการวิธีการดูนะ ก็คือพระปิดตาแรกบางไผ่เนี่ยเป็นพระปิดตาแบบปั้นลอยองค์นะครับวิธีการดูก็ดูแบบพระปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยนะครับอันดับแรกดูหุ่นเทียนนะดูหุ่นเทียนนะ ดูหุ่นเทียน อันดับสองดูเส้นยันเส้นยันต้องมีลักษณะความกลมกลึงนะมีซอกมีหลืบแบบหลวงปู่ทับวัดทองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยเนาะ มีซอกมีหลืบแบบเดียวกันแต่ว่าเนื้อหาจะต่างกันเนาะเพราะว่า พระปิดตาและบางไผ่รู้สึกว่าเขาจะใช้ความร้อน ไม่ไม่ถึงจุด จุดหลอมเหลวที่ว่ามันมากเท่าที่ควรนะทำให้ ทำให้เนื้อโลหะหลอมหลอม หลอมเข้ากันไม่ไม่สนิทนะครับ ก็เลยทำให้ จะเห็นว่า จะมีโลหะผสมเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่ตามตามบริเวณ เนื้อในองค์พระนะครับผม อันดับอันดับแรกดูหุ่นเทียนอันดับสองดู เส้นเทียนที่มาแปะเป็นยันนะครับอันดับสามก็ดู คีบนะพระปิดตาแรกบางไผ่ก็ไม่มีคีบเหมือนกันนะครับผม อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์หมวกแก๊ปหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับ ก็เฮินนะครับเฮินเพิ่งได้มาองค์แรกในชีวิตเลยผมก็เพิ่งได้มาองค์แรกในชีวิตก็ ก็เพิ่งดูเป็นด้วยนะสัมภาปิดตาแรกบางไผ่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ สงยังสงสัยอยู่ว่าทำไมไม่ได้มาสักทีนะก็ปรากฏว่าตัวเองดูไม่เป็นนะพอพอดูเป็นแล้วก็เห่อนะ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเอาพระพระปิดตาแรกบางไผ่ซึ่งเป็นพระปิดตาหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะประเทศไทยมาให้ทุกท่านดูกันครับผมวันนี้สวัสดีครับ